สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะค่ำคืนนี้นะคะ ปักหมุดรอเลยนะคะ งวดก่อนก็หลวงพ่อให้ความฝันหลวงตานะคะ ว่าพี่สแลนะคะหนึ่งในผู้เสียชีวิตเอาเงินมาให้ 25 บาทซื้อยาแก้ไอ แต้มเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมออก 51 นะคะ โอ้โห เสียดายค่ำคืนนี้ปักหมุดรอแม่นิดอีกนะคะ ครั้งก่อนก็ออกข่าวทีวีไปนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งกับตำนานผีเรือล่มนะคะตำนานผีเรือล่มผีให้โชค คิดดูนะคะ16นะคะ แต้มเดียวนะคะ ออก 51 เกือบนะคะ ถ้าสมมุติ 1 เป็น 0 นะคะ ก็แตก 3 ตัวนะคะ เพราะว่าเลขออก209นะ6กับ 9 ตัวเดียวกัน แต้มเดียวนะคะ เกือบแตก เกือบแตก 3 ตัวเช่นกันนะคะ เกือบแตก 3 ตัวเช่นกันเอาวันนี้ปักหมุดรอเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดมินพาทุกท่านรีบมาขอโชคขอลาภผีเรือล่มก่อนเลยนะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ตั้งจิตตั้งใจขอพรเอาเด้อนะคะ สาธุสาธุ ก็มีหลายท่านได้โชคได้ลาภนะคะ ปักหมุดรอเลยนะคืนนี้แม่นิดดวงเฮงนะคะ ก็จะมาเข้าทรงอีกนะคะ วันนี้แอดมินก็พาทุกท่านมายามค่ำคืนนะคะ ขอโชคขอลาภตั้งจิตตั้งใจขอพร ขอโชคขอลาภนะคะ มาช่วยกันสร้างพระเจดีย์นะคะ ขอตปทก่อนตปทไทยเผื่อได้นะคะมันๆเด้อเลขอะไร ดูไม่ออก ไม่รู้ว่า 21 หรือ 27 ดูไม่ออกว่า 21 หรือ 27 นะเผื่อตปทปักหมุดรอเลยนะท่านผู้ชมคืนนี้ เรามากันแบบกลางคืนเลยนะคะ เพื่อขอแนวทางตัวเลข ต้นขนุนให้โชคนะคะ บางท่านอาจจะเห็นเลขจากต้นขนุนก็ดูเอาเองนะคะว่าเห็นเลขอะไรนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ทำไมตรงนี้เห็นเหมือนเลขท่านผู้ชมคิดว่าเลขอะไร ก็คอมเมนต์บอกแอดมินได้นะเดี๋ยวแอดมินส่องให้นานๆอ่ะค่ำคืนนี้รอนะคะ ปักหมุดรอเลยนะคะ มาให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ